สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Demo Skibidi Battle นะครับ ผมท็อปซอดแห่ง Channel ที่ตุเกียนก็จะมา รีวิว map นี้นะครับ map นี้เป็น map ใหม่น่าจะเป็น ในเครือของ The Fox Boom นะอันนี้คาดเดานะเพราะว่า ชื่อและก็โมเดล อะไรต่างๆครับ มันเป๊ะๆอ่ะ รวมถึงเสียงเอฟเฟกต์แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ต่างๆนะครับ เพียงแค่ที่มันดูไม่เหมือนในซีรีส์ก็คือ ตัวมันผอมครับ <laughs> unit แต่ละตัวในนี้นะครับ โคตรผอมอ่ะหุ่นจะนางแบบไปไหนนะครับอ่ะมาเลยครับ เริ่มแรกครับ ถ้าน้องเข้ามา มันจะมีลูกศรชี้ไปตรงจุดต่างๆนะครับ ให้น้องแบบไปตามจุดตรงนั้นนะครับ แล้วก็กดตัวนั้นตัวนี้นะครับ แบบนี้เล่นไม่ยากครับง่ายๆเลยเป็น map คล้ายๆกับเกมแนวมือถือ แล้วก็เปิดการ์ดแล้วเอาการ์ดมารวมเป็นเหมือนเพิ่มเลเวลเรานะครับอ่าอย่างตอนนี้นะครับที่ผมเปิดกล่องอยู่นี่ก็คือกล่องแรกนี่ เอาง่ายๆเลยมันจะให้ตังค์นะครับ กล่องที่สองจะให้เพชรแล้วก็ unit unit การ์ดเป็นระดับผมขอเรียกว่า rare นะ <laughs> สีม่วงก็จะเป็น epic เห็นไหมครับนี่ epic นะครับ ไอ้กล่องที่สอง สาม สี่ ห้าก็คือสีฟ้าสีม่วง สีส้มแล้วก็สีแดงเนี่ย rare epic legend mythic เนี่ยจะให้เพชรกับชิ้นส่วนของการ์ดนะครับนี่ นี่นี่ครับแบบนี้ครับนี่เราก็กดเปิดเลยนะครับ แบบนี้นี่คือแบบเราต้องเปิดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเงินนี่ไม่เฟอแน่นอนครับ เลเวลของ unit เรายิ่งสูงก็ยิ่งใช้เงินเยอะนะครับนี่เห็นไหมอันข้างล่างผมยังไม่ได้ปลดล็อกครับ อันนี้เป็นตอนที่ผมเล่นแรกๆนะครับ ผมก็ มางงว่าเอ๊ะตัวนี้มันคืออะไรนะครับนี่ ก็มีตัว common แล้วก็ตัว rare นะครับ แล้วก็ตัว epic แรกๆนะที่ได้มานะครับ น้องก็ใช้ไปก่อนนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีลูกศรชี้นะครับ เนี่ยเราก็ไปนะครับ ตรงนี้เป็นจุดภารกิจนะครับเห็นไหม นี่ครับ ผมภารกิจนะ นี่ ไอ้ตรงมันจะคือมันจะมีจุดภารกิจ จุด summon ก็คือจุดสุ่มการ์ดนะครับ ผมขอเรียกว่าการ์ดนะครับ หรือสุ่ม unit นี่แหละ เพราะว่ามันเป็นการ์ดเหมือนจิ๊กซอว์เอาไปได้ คือได้ประมาณ แปด อันแล้วไปรวมเป็น unit หนึ่งตัวนะครับนี่เห็นไหมชิ้นส่วนจิ๊กซอว์นะครับนี่ แปด อัน แล้วเราก็จะสามารถ start up นะครับ มันแปลเป็นไทยคือเหมือน level up จาก หนึ่ง ดาวจะไป สอง ดาวนะครับ ตอนนี้มันจะตันที่ ห้า ดาวนะครับ นี่เห็นไหม แต่ไอ้พวกนี้เราจะต้องไปเปิดกล่องหาก่อนนะครับนี่ หรือเราจะไปลงปะทะบอสก็ได้ครับ ของรางวัลดีมากเลย ตอนนี้ cooldown จะอยู่ที่อันนี้บอสโลกนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ นาทีต่อรอบนะครับ ถ้าน้องขยันน้องก็จะมีตัวแน่นอนครับ <laughs> อ่าอ่านี่ครับนี่เห็นไหม ระบบคือจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหมผมก็พยายามเปิดให้ดูนะครับเนี่ย ช่วงแรกนะครับ นี่ อันข้างล่างคือเราจะต้องเก็บจิ๊กซอว์หรือเปิดกล่องให้ได้ครบแปดอันขึ้นไปนะครับ มันถึงจะปลดล็อกให้นะ เมื่อครบแปดอันขึ้นไป มันก็ปลดล็อกให้ทันทีครับ ด้านขวานี่จะเป็นการที่เราจะต้องใช้กระตังนะครับ หรือเหรียญทองนี่ในการกด up level นะครับ ยิ่งเวลเยอะ ยิ่งใช้ตังเยอะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นภารกิจนะครับ ภารกิจนี้เราสามารถโซโล่ลุยเดี่ยวได้ แล้วก็เล่นกับคนอื่นได้ครับ แต่ต้องรอนะ โดยการกดที่ multiplayer นะครับ เฮ้ย multiplayer นะครับ แล้วระบบก็จะจับคู่ให้นะครับ matching นั่นเองครับเนี่ย <laughs> ไอ้ภารกิจนี่สำคัญนะครับ เพราะว่ามันเป็นการปลดล็อกค่าพลังงาน มันจะเป็นลักษณะเหมือนรูปสายฟ้านะ สีเขียวนะครับ ถ้าค่าพลังงานเราเยอะ เรายิ่งสามารถเอา unit ลงไปช่วยสู้ได้หลายตัวนะครับ พวกแก๊งไททันนี่ ตอนนี้นะครับ จะใช้ค่าพลังงาน หนึ่ง ตัวต่อ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ อัน ส่วนพวกตัวต่างมันก็จะมีเงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะ อ่า ตอนนี้ก็ยังสุ่มหาไม่เจอนะครับ เออ <laughs> มันจะสุ่มในห้องนี้เนี่ย นี่แหละครับ เนี่ยเห็นไหม รอสักแป๊บหนึ่งนะ ถ้าใครแบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ลุยกับคนอื่นนะครับ ก็จะต้องรอสักครู่นะครับ ให้ระบบมันจับคู่ให้ก่อนนะครับ อ่า ได้มาแล้วนี่ครับ เห็นไหม mission ด่านที่สามครับ ระดับง่าย นี่เห็นไหมครับ นี่ เห็นไหม นี่ ค่าพลังงานตอนนี้ที่เล่นผ่านมาถึงด่านสองครับ มันจะให้มา สิบหก แต้มครับ เห็นไหม จะอยู่ทางด้านขวาล่างครับ เหมือนเป็นรูปสายฟ้าครับ แล้วไอ้ตัวเลขที่ชิดอยู่ตรงกรอบ เขาเรียกอะไรเหมือนการ์ดอ่ะ คือค่าพลังงานในการเรียกตัวนะครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหม นี่ ตอนนี้ก็ตันได้สี่นะครับ ก็จะเรียกได้ประมาณนี้ เห็นไหมครับ แต่ละตัวมันก็จะมีค่าพลังงานบอกนะครับ เช่นไอตัว อาร์ พี จี อะใช้ค่าพลังงานแต้มเท่านี้ มันก็จะหักลบจากค่าพลังงานสายฟ้าด้านขวา ของเรานะครับ นี่ประมาณนี้ครับ ระบบการเล่นนะครับ จากนั้นเราจะต้องเรียกให้อยู่ในกรอบอาณาเขตสีน้ำเงินนะครับ มันสีน้ำเงินสีฟ้านี่ นี่ครับ เพราะว่าถ้าไปเรียกฝั่งแดงนี่จะเรียกไม่ได้นะครับ นะครับนี่ประมาณนี้แหละระบบการเล่นนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นระบบบอสโลกนะครับจะออกตรง S ทำไม <laughs> บอสโลกของเรานั่นเองระบบนี้ก็คือเป็นระบบหาตังหาเพชรให้เราครับนี่พวกเหรียญตังนะครับรวมทั้งเพชรน้องๆถ้าเล่นแบบนี้สมควรที่จะเข้าไปเล่นนะครับพอมันศูนย์ใช่ไหมครับผมแนะนำให้กดคลิกรัวนะครับเพราะบางทีไม่รู้บั๊กหรืออะไรนะครับบางทีมันเข้าไม่ได้นะครับอ่าพอเราเข้ามาใช่ไหมครับ เราก็สร้าง unit ที่เรามีนะครับให้เน้นตัวที่เลเวลสูงที่สุดนะครับ นี่ครับแต่ผมแนะนำนะครับให้เน้นสร้างตัวที่ยิงไกล damage มันจะเยอะที่สุดนะครับลองสังเกตนะไปกดดู status ได้นะครับนี่เห็นไหมครับ ค่าพลังงานที่ให้ณตอนนี้นะครับล่าสุดนะครับในการที่เราอยู่ในสนามรบของบอสโลกนะครับเขาจะให้แค่สามสิบนะครับจำกัดแค่สามสิบหน่วยครับดังนั้นให้คำนวณดีๆนะครับว่าจะสร้างตัวไหนกี่ตัวนะครับก็เลือกเอานะครับนี่นะครับสำหรับบอสโลกก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วบอสโลกนะครับเวลาในการต่อสู้ก็จะประมาณสิบนาทีนะครับไม่ประมาณนี่สิบนาทีเลยนะครับแต่บวกลบเวลาเราเข้าไปมันก็จะ delay นิดนึงนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ปุ๊บปุ๊บด้านขวาก็จะเป็น scoreboard นะครับใครที่ทำ damage ได้เยอะที่สุดนะครับ damage รวมเห็นไหมพอจบปั๊บก็จะนับถอยหลังนะครับแล้วก็กลับไปล็อบบี้ครับ Skibidi Battle ชื่อเขานะครับ ผมว่าแบบนี้น่าจะเป็นทีมงานของ The Fox Boom นะครับ เมื่อเรามาอยู่หน้าล็อบบี้นะครับก็เปิดกล่องนะครับเพื่อ หาตังหาเพชรแล้วเอาเพชรไปสุ่มตัวละครนะครับ ไม่สิขอเรียกว่า unit ละกัน บางทีเราก็จะได้เศษชิ้นส่วนเป็นจิ๊กซอว์เพื่อมาปลดล็อกนะครับรวมถึงการอัปเกรดเลเวลเป็นสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาวนะครับนี่เห็นไหม กล่องแรกจะให้ตังค์นะครับนี่ ให้ตังค์เอาตังค์นี่แหละครับไป up level ตัวละครครับไม่รู้เลเวลตันเท่าไหร่ยิ่งสูงยิ่งหนาวไม่ใช่ ยิ่งสูงยิ่งใช้ตังค์โคตรเยอะครับโอ้โห map นี้มันเหมือน map เกมจีนมือถือยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> เออ เงินไม่มีทางเฟ้อแน่นอนครับเพราะว่าเงินเราจะต้องเอาไป up level ตัวละครหรือ unit สุดเท่ของเรานั่นเองนะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ามาสรุปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ mission เมื่อกี้ผมได้ไปเปลี่ยนภาษานะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้ก็คือเป็นภารกิจนะครับผมแนะนำให้น้องเล่นไปจนแบบไม่ไหวนะครับถ้าเป็นไปได้พยายามกด multiplay นะครับเพื่อจะได้คนที่มีค่าพลังเยอะเขาแบกพาไปนะครับนี่ครับ สมควรนะครับเพราะว่าสมควรที่จะเล่นนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ค่าพลังงานเราเยอะแล้วเราก็จะสามารถเรียก unit ได้เยอะๆนะครับเพราะว่า อย่างอย่างเก่งนะครับเนี่ยไอ้ไททันเห็นไหมไอ้ตรงนี้นะครับสีเขียวนี่น้อยๆนี่น้อยๆนี่แก๊งไททันสามตัวนี่ก็ใช้พลังงานไปยี่สิบแล้วนะครับถ้าจะเรียกมาพร้อมกัน สามตัว จะต้องมีค่าพลังงานอย่างน้อย หกสิบ นะครับนี่นะครับค่าพลังงานจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราผ่าน mission ได้ ระดับที่สูงขึ้นไปนะครับตอนนี้ผมผ่านถึง สามสิบเจ็ด แล้วก็สามารถเรียกได้กี่ตัวนะเดี๋ยวไปลองกันครับ เอา เออสตาร์ทเลยนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับ เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ลืมนะครับห้าสิบครับนี่ยังเก่งก็เรียกได้สองตัวเห็นไหมคอยดูนะครับตึ๊ก นี่ เหลือสามสิบเห็นไหมครับแล้วก็เรียก Titan ที วี Man ครับลูกพี่ของเราลูกพี่มาพร้อมเอ้าเงาหายไปไหนเอ๊ะแต่มีมีควันออกควันออกละเห็นไหมเหลือสิบแค่นี้แหละครับนี่ก็หมดแล้วไม่ครบครับ ดังนั้น mission ควรที่จะเล่นนะครับเพราะว่าจะได้ปลดล็อกค่าพลังงานตรงนี้นะครับอ่ายอมแพ้อยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ยอมละกดออกแล้วกัน <laughs> กดออกเข้าใหม่ เออ Skibidi Battle นะครับเฮ้ยโหลดซ้าจัง จะต้องทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่า map เพิ่งเปิดนะครับเห็นเขาว่านะไม่รู้เปิดมาได้อาทิตย์ยังอาทิตย์หนึ่งหรือยังนะครับอ่าแล้วต่อไปนะครับตรงนี้ก็เป็นตัวสุ่ม การ์ดนะครับผมขอเรียกว่าการ์ดนะครับหรือจิ๊กซอว์นะเปอร์เซ็นต์การได้ก็ มีสูงนะครับถ้าน้องขยันเล่นผ่าน mission แล้วก็ลงบอสโลกเพชรจะได้เยอะมากนะครับผมแนะนำ ให้เก็บเพชรไว้เยอะแล้วมากดทีละหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาสได้ ตัว mythic นะครับนี่ไอ้ไอ้แก๊งสามชาเอ้ยไม่ใช่แก๊งไททันนะครับ Titan Cameraman เดี๋ยวปิดแท็บก่อนครับ Titan Speakerman แล้วก็ลูกพี่ของเรา Titan ที วี Man ครับมีโอกาสจะได้สูงครับเพราะว่าผมได้มาแล้วนี่เดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับปึ๊บทีละหนึ่งครับ mythic โอ้โห ได้ epic นะครับเฮ้เห็นไหมมันก็จะได้จิ๊กซอว์ประมาณนี้นะครับเห็นไหมแปดนะครับแล้วก็ ขอ mythic หน่อยอุตส่าห์ทำคลิปโอ้ย ไม่ได้นะครับเร็วๆๆๆเดี๋ยวคลิปยาว เหลือเท่าไหร่ละโอ้ไม่ได้อีก ได้แค่ rare นะครับเฮ้ยขอ mythic ปิดท้ายคลิปหน่อย mythic สีแดงโอ้ยสีม่วงครับ Legend ก็ไม่ให้มาเลย อ่านี่ครับพอเราได้มา ก็เอ้ยกดผิดออกมาครับแล้วเราก็ไปกดที่กระเป๋านะครับพอกดกระเป๋าปุ๊บเราก็มาเช็คนะครับอันนี้คือ <laughs> ผมห้าดาวหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายแล้วกันอย่างเช่นสมมุติ เราได้ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์มาใช่ไหมครับนี่ มันก็นี่ตรงนี้นะครับนี่ครบแปดเราก็สามารถ อัพดาวให้นะครับตอนนี้จะตันอยู่ที่ห้าดาวเนี่ย นี่แหละครับเรื่องการอัพดาวของ unit ตัวละครแล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ